นี่พี่น้อง เอาส้มโอกับอันแบ่งข้าวเหมาปันแม่กิน กับมะกรูด พี่ดอกไม้เอาให้มะกรูด ส้มโอซื้ออยู่นำลาว ข้าวเหมา ส้มโอ ข้าวเม่า ไปทางใดล่ะ บ่ มันไปหยัง ฮะ บ่ โอ้ย เอานี่มาให้ ส้มโอ ข้าวเม่า มะกรูด เอา โอ๊ย เปิดอันนี้ออกดู เปิดอันนี้ออก
ใจมันเปิด
เดี๋ยวเอานี่มาแบ่งกินเอาเลย
ชื่อว่าชื่ออันน่ะ
เดี๋ยวเอาจานมาแบ่งเอา ส้มโอค่ะ นั่งก็เอาเลย ดูนะ หมากใหญ่ใหญ่ ซื้อมาแต่เฮือนพี่ดอกไม้ มีดนะตอม ส้มโอพันธุ์ทองดีค่ะ เพิ่นว่า หน่วยข้าวนี่ เพิ่นพาปันกินแล้ว อยู่เฮือนก็ดี ก็เลยซื้ออันนำลาว พ่วงว่าเห็นทีแรก ป้า ส้มโอเจ้าคือเป็นตากินใช่ปะ นำเพิ่นมาสองหน่วย เพิ่นเอานำอัน 80 บาท ปกติรุ่นนี้บ่ได้เด้เนี่ย ง่ายปานนี้ นี่นะ เน้นทางนี้ ไม่เห็นปะ บ่ได้เน้นเขาเด้ หันลงให้เห็นอันนี้
เห็นแล้ว
เออ หันลงให้เห็น พรีเซนต์ให้เห็นผลไม้ บ่ได้เห็นหน้าเขา เพราะว่าถ่ายผลไม้ ไปซื้อมาปลูกของแม่น้อยตอนนั้น เอาลงหัน บักลงหัน ต้นงามได้น้อย ตอมจำได้อยู่บ่ เขายังว่าเขาเป็นบ้าเขาออก
อะไรนะ พอเลยปะ
เดี๋ยว ถ้าเห็นแม่น้อยพาอันนี้ก็ไม่เห็น พี่น้อย พี่น้อง เห็นบ่ นะ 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 อ่ะ โอเค